ถือว่าเป็นอดีตรัฐมนตรีนะคะที่มอบตำแหน่งนะคะให้กับลูกสาวเนี่ยในช่วงเวลาแบบโอ้โหฉิวเฉียดกันเลยทีเดียวเนี่ยนะคะก่อนที่จะมีการนำรายชื่อรัฐมนตรีเนี่ยขึ้นทูลเกล้าค่ะและขณะเดียวกันนะคะ สำหรับอดีตรัฐมนตรีท่านนี้ก็ถือว่ามีบทบาทนะคะภายในพรรคการเมืองใหญ่พรรคหนึ่งค่ะซึ่งกำลังมีบทบาทต่อสถานการณ์ทางด้านการเมืองในเวลานี้เป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียววันนี้เราจะไปพูดคุยกันค่ะกับทางอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะคุณชาดา ไทยเศรษฐ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะเป็นไงบ้างคะไม่ได้เป็นรัฐมนตรีช่วงนี้
สวัสดีครับ ก็
รู้สึกโหวงไหมคะ
รู้สึกโล่งๆครับโล่งโล่งครับก็คือว่า
ค่ะ
ผมก็มาวิเคราะห์ตัวเองว่า
อืม
ผมเครียดมากไป
อืม
ในช่วงที่ดำรงตำแหน่งเนี่ยผมเครียดกับงานมากเกินไปแล้วก็กลายเป็นว่า
ค่ะ
จิตใจมันจะไม่ค่อยสนุกอะนะมันค่อนข้างไม่สนุกทั้งที่เราก็อยากทำงานแล้วก็เราก็มีประสบการณ์เยอะนะฮะแต่มันเป็นช่วงเวลาที่ผ่านมา1
อ่า ค่ะ
ปีก็วุ่นวายพอสมควร
อืม
ตั้งแต่เรื่องงบประมาณ67 68นะครับ
ค่ะ
ผมเป็นรัฐมนตรีก็ประมาณปี365วันประมาณนั้นแต่อยู่สภาเนี่ย6
อืม
เดือนกว่า
อืม
6 เดือนครึ่งเนี่ยอยู่สภาตลอดเลยเพราะ67 68มันออกไล่ๆกัน
ค่ะ
ก็เลยทำเรื่องงบประมาณนะครับแล้วงานในหน้าที่ก็ทำได้ตามที่ว่าโอเคก็ถือว่า
อืม อืม
ประสบความสำเร็จนะฮะ
ค่ะ
แต่ยังมีงานที่ยังไม่สำเร็จแล้วก็เพราะนั้นไปเนี่ยซึ่ง ขออนุญาตพูดนิดนะครับว่ามันเป็นความรู้สึกที่สงสารคนจนในประเทศไทย
ค่ะ อ่า
คือกรณีของท่านนายกเศรษฐาเนี่ยถ้าต่อไปสักเดือนหนึ่งเอาแล้วกันนะสักเดือนหนึ่งเนี่ย
อืม อืมอืม อืม
เรื่องเงินกู้นอกระบบกู้เงินกู้ในระบบน่าจะแทบจบหมด
อืม อืม
นะครับแล้วมันก็จะมีสถาบันการเงินของคนจนจะมีอะไรหลายอย่างที่จะทำให้คนไทยลืมตาอ้าปากได้อย่างจริงๆ
อืม อืมอืม
ถ้ายังแก้ปัญหาหนี้นอกระบบไม่ได้
อืม
แล้วอย่างพนันเนี่ยเราก็มีวิธีการทำให้มันถูกกฎหมายแล้วก็ใช้วิธีการเพราะว่าเราปราบเราจับกันมาหลายครั้งแล้วก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับผมก็เหมือนเดิมนะ
อืม ค่ะ ทำไมไม่บอก
ฮะ
ให้กับรัฐบาลชุดนี้
ออกก็บอกไปแล้วครับแต่เขาก็ทำอีกอย่างหนึ่งนะครับมันอันนี้มันเป็นเรื่องของ
เออเออ อืม
คนคิดทีมงานนโยบายนะของเขาซึ่งเขาก็พยายามทำอยู่เหมือนกันนะแต่อันนี้ผมไม่ได้เกี่ยวแล้วนะครับผมแต่เพียงแต่ว่าตอนนั้นเสียดายมากที่ท่านนายกเศรษฐาไปผมก็คิดแบบ
ค่ะค่ะ อืม อืมอืม อืม
งงเหมือนกันนะครับวันนั้นก็นั่งคนเดียวทั้งคืนว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
อืม จะยังไงเออ
มันยังไงแล้วก็
ค่ะ
ในความรู้สึกก็ถือว่าโอ้โหโชคร้าย คนไทยส่วนหนึ่งโชคร้ายทำให้ประเทศเราช้าไปเป็นปีนะ
อืม อืมอืม
คำว่าประเทศช้าไปปีหนึ่งเนี่ย
อืม
ซึ่งผมเชื่อว่าท่านนายกแพทองธาร
อืม
ท่านนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะ
อืม
แพทองธารนะ
อืม
ท่านนายกแพทองธารเนี่ย ท่านก็มีความสามารถไม่แพ้ใครหรอกนะ
อืม
เพียงแต่ว่าท่านไม่ได้รู้อะไรเลยอยู่ดีๆเข้ามาเนี่ยมันก็ต้องให้เวลาในการปรับตัว
อืม อืม คือปุบปับมาแบบปุบปับอืมอืม
ครับแล้วมันเรื่องใหญ่นะครับบริหารประเทศเนี่ย
ค่ะ
ไม่ใช่รัฐมนตรีว่าการหรือรัฐมนตรีช่วยกระทรวงใดกระทรวงหนึ่งนะ
อืมอืม อืมเป็นนายก
นายกรัฐมนตรีนะต้องดูทุกกระทรวงและดูทุกเรื่องทุกมิติโอ้โหมันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายๆเลยนะครับ
อืมอืม อืม อืม
ผมว่าวันนี้ท่านยืนอยู่แล้วยังยิ้มอยู่ได้นี่ก็ต้องยอมรับแล้ว ผ่านมาไม่กี่วันเนี่ยต้องยอมรับนะว่าท่านยังรับสถานการณ์ทุกอย่างได้แล้วไม่ว่าจะเจอเรื่องของงานในปกติก็หนักอยู่แล้วแล้วมาเจอภาวะประสบอุทกภัย
อืม ค่ะ อืม อืม
ซึ่งผมว่ามันก็ท่านก็ต้องใช้เวลาระยะหนึ่งนะครับก็ว่าผมก็เชื่อว่าความรู้ความสามารถแล้วท่านก็มีที่ปรึกษาดีๆเยอะแยะไปนะครับผม
อืม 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 คืองานแรกก็เจองานหนักเลยอ่ะ
งานหนักครับงานหนักหนักมาก
<laughs> เออ
แต่ดีครับดีใจ
ค่ะ
ที่เงินหมื่นออกนะครับ
อืมอืม
ครับผมเงินหมื่น
แล้วตอนนี้คุณชาดาก็มุ่งเน้นเฉพาะงานในสภา
ครับก็งานในสภาก็แบบปกตินะครับแต่ก็เป็นงานพื้นที่ส่วนหนึ่งนะครับเป็นงานที่
อืม ค่ะ
ก็ต้องยอมรับว่าผ่านมาปีหนึ่งเนี่ยหลังจากเลือกตั้งแล้วเนี่ยเราก็ห่างจากพื้นที่ในตำแหน่งรัฐมนตรีนะก็ห่างก็คุณสบิดาเนี่ยลงแทน
อืม อืมอืม อืมอืม
นะครับคุณสบิดาจะไปพื้นที่แทนนะถ้าช่วงไหนที่ยังไม่ได้ปิดสมัยประชุมก็
ค่ะ อืม อืม
การไปพบประชาชนก็เขาจะไปแทนแล้วก็โฟนอินกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม
อืม อืมอืมพอพูดถึงลูกสาวแล้วโอ้โหเป็นไงคะพอเข้าไปนั่งเป็นรัฐมนตรีเนี่ยท่านติดต่อกับลูกบ้างไหมหรือว่าเข้าไปในกระทรวงบ้างไหม
อ๋อผมไม่เคยเข้าไป
อืมอืม
ไม่เข้าไปซึ่งถ้าหัวหน้าบอกให้มาสิผมบอกเลยของยังเก็บไว้หมดเลย
อ้าวเหรอคะ
ครับของยังเก็บไว้หมดเพราะว่ามันเป็นลูกอะนะเราก็เลยไม่ค่อยได้ไปขวนขวายถ้าเป็นคนอื่นเราก็จะขวนขวายเพราะแล้วห้องเพิ่งนั่งไม่กี่ครั้งเองครับเพิ่งจะทำเสร็จ
เออเออ อืม ค่ะ อ๋อเหรออ๋อก็เลยได้ให้ลูกอยู่
ก็นึกว่าทำ
เออ
ก็ทำสองรอบสามรอบนะครับเพราะมันเป็นห้องที่อับและเล็กมาก
ค่ะ เออเออ
กลิ่นก็ไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยนะครับก็ปรับห้องสองครั้งสามครั้งไปนั่งจริงๆไม่ผมว่าไม่ถึง
ค่ะ อืม อืม อืม
20 ครั้งฮะ
ค่ะ
โต๊ะทำงานที่นั่งตรงในห้องทำงานส่วนมากผมก็เป็นคนชอบนอกนั่งข้างนอกห้องทำงานอยู่แล้ว
เอออืม อืม ค่ะ
แล้วก็แต่ก็ถือว่าสิ่งที่เราทำนั้นประโยชน์ที่เราทำนั้นเรา
อืม
บางคนเป็นมาหลายปียังสู้เราไม่ได้เลยเราพูดอย่างนี้ไม่ได้ไปเกทับใครนะ
อืม ค่ะ
แต่มันก็แล้วแต่ทุกคนมันมีจุดมุ่งหมายในการทำงานไม่เหมือนกันแต่ผมก็ถือว่าเรื่องปราบปรามผู้มีอิทธิพลเรื่องยาเสพติด
เออ เออ
ผมจับยาเสพติดได้จำนวนมากโดยการร่วมมือนะครับเรื่องปราบบ่อนเรื่องผู้มีอิทธิพลนะครับแล้วก็งานสุดท้ายเลยนี่ก็คือ
อืม อืม อืม
ตัดเสาสัญญาณของพม่า
อ๋อ
นะฮะ
เรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์
เรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ประกาศเลิกเลยนะครับประกาศเลิกเลยซึ่ง
อืมอืม อืมอืมอืม
จนนาทีสุดท้ายเจ้าหน้าที่ผมให้ที่ปรึกษากับเลขาไปเจ้าหน้าที่ยังบอกว่าท่านหมดอำนาจแล้วนะเนี่ยว่างั้น
ค่ะ อืม
ขนาดอย่างนี้นะครับจะไม่ยอมดำเนินการให้
<laughs> เออเออ
ผมก็เลยโทรไปบอกว่ามันไม่เกี่ยวคนละเรื่องกันเดี๋ยวคุณจะโดนไม่ปฏิบัติหน้าที่ไอ้
อืม อืม
นะก็เลยเขาก็ดำเนินการซึ่ง ทาง
อ๋อคือทำในช่วงรอยต่อใช่ไหมคะ
ช่วงรอยต่อก่อนไม่กี่วันนะครับผมเพราะงานเราโอ้โหเราใช้ต้องใช้ระยะเวลาในการสืบจับ
อ่าอ่า ค่ะ อืมอืม อืม
คือก็พอสมควรแล้วก็จากการที่เรา
อืม
คือทุกคนจะพูดถึงแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่ประเทศเพื่อนบ้าน
อืม
ผมก็มานั่งคิดว่า
อืม
อย่างแรกเลยคือ
อืม
ประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ย 4-5 ประเทศไม่อย่าไปเอ่ยนามเขานะครับแต่ว่า
ค่ะค่ะ
เน็ตดีกว่าประเทศไทยเหรอ
อืม
ใช่ไหมฮะ เน็ตเขาเนี่ยดีกว่าประเทศไทยเหรอไวกว่าประเทศไทยเหรอระบบการสื่อสารในระบบโซเชียลเนี่ยเขาดีกว่าประเทศไทยเหรอ
อืม อืมอืมอืม ไม่ใช่
ไม่ใช่
เออ
ดังนั้นมันต้องไปจากไทยนี่แหละ
อืม
ใช่ไหมมันต้องไปจากไทยแน่นอนผมก็คิดอย่างนี้ก็มอง
อืม อืม
ที่พม่าเขตติดต่อที่แม่สอดนะ
อืมอืม อืมอืม
ซึ่งผมก็คุ้นเคยเพราะว่า
อืม
เราเป็นคนภาคเหนืออยู่แล้วเราก็คุ้นเคยมีพรรคพวกมีอะไรก็เข้าไปเช็คมาหลายเดือนแล้วครับเช็คมาก็
อืม ค่ะ อืม
ไม่ได้จังหวะในการดำเนินการเพราะว่าทุกอย่างมันต้องเป็นขั้นตอนที่พอสมควร
อืม ค่ะ
ทั้งในแง่กฎหมายทั้งอะไรต่างๆ
อืม
ก็เรียนว่าก็เวลาตัดปุ๊บก็ทุกอย่างก็จบไปเลย
อืม ค่ะในเมื่อทำงานมาเยอะแล้วรู้สึกเสียดายไหมคะตอนช่วงที่ต้องอยู่ดีๆเนี่ยต้องมาให้ลูกเนี่ยขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีแทน
ถามว่าเสียดายไหมเนี่ยผมไม่เสียดายนะ
อืม
เพราะว่า มันไม่ใช่ของเราผมคิดอย่างนี้นะเรื่อง
อืม มันเกิดอะไรขึ้นนะคะพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมคะที่มาที่ไป
ก็คือก็มันตั้งแต่ที่ท่านต้องถามว่าท่านนายกเศรษฐาเกิดอะไรขึ้นมากกว่าคือ
อ๋อ คือเหมือนต้องการตัดปัญหาอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ครับผมต้องการตัดปัญหาแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยผมก็คิดว่า
อืม
เราจะไปทำงานเนี่ย
อืม
หมายถึงว่าเราจะไปกู้แบงค์
อืม
แต่เรามีคนค้ำประกัน
อืม
ท่านนายก
อืม
รัฐมนตรีเนี่ยเป็นผู้ค้ำประกันรัฐมนตรีทุกคนนะ
อืมอืมอืม
ผู้ค้ำประกันเงินกู้บอกว่าไม่ค่อยมั่นใจเลยเนี่ย
อืม
เราจะไปสร้างความไม่สบายใจหรือไม่ความมั่นใจแล้วจากแต่ผมทุกอย่างผมคีนหมดนะผมไม่เหมือนคนอื่น
อืม อืม แสดงว่ามีคนติติงบอกมาหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ติติงบอกมาเขาก็ถามว่าเหตุก็เหมือนครั้งแรกแล้วเขาถามมานี่เราก็ผมก็มีความรู้สึกว่า
อืม
เรื่องจริยธรรมมันก็เพราะนั้นทุกคนก็กังวล
อืม
เขามีสิทธิ์กรณีของทีมงานท่านนายกและตัวท่านนายก
อืม อืม
แพทองธารท่านก็มีสิทธิ์ที่จะต้องเพราะท่านโดนนะถ้าเวลาโดนนี่ท่านโดนเองไม่มีใครไปรับแทนท่านได้นะ
อืมค่ะ ค่ะ เออเออ
ท่านโดนเต็มๆผมก็เลยมีความรู้สึกว่าแต่ผมเนี่ยมันหมดกำลังใจตั้งแต่วันที่นายกเศรษฐาไปแล้ว
อืม
คือตอนนั้นก็มีความรู้สึกแบบมันแป้วมากนะมันแป้วมากแล้วมันความรู้สึกว่างานเห็นอยู่ข้างหน้าจะคว้าได้อยู่แล้ว
อืมอืม อืม อืม
ซึ่งก็หลุดไปอย่างเงี้ยงานซึ่งมันก็เป็นเรื่องเสียโอกาสของปืระชาชนแต่เราก็ต้องทำ
อืม อ ม